ถ้าทุกคนกำลังถอย นั่นแหละคือเวลาของคุณ เพราะตอนคนอื่นเลิกวิ่ง สนามจะเหลือที่ให้คุณพุ่งเต็มสปีด อย่าแค่รอดในวิกฤต แต่ต้องรวยให้ได้จากมัน ข้อ 1 วิกฤตไม่เคยฆ่าคน แต่มันฆ่าคนที่ช้าเกินไป คนที่ยังลังเลตอนที่โอกาสเดินผ่านหน้าไปแล้ว ในวันที่โลกหมุนเร็วกว่าเดิม10 เท่า คนที่รอดไม่ใช่คนเก่งที่สุด แต่คือคนที่กล้าขยับก่อน ตอนที่คนอื่นยังรอให้พร้อมอยู่เลย ลองคิดดูสิครับ วิกฤตเปรียบเหมือนน้ำท่วมฉับพลัน คนที่มัวแต่ยืนเถียงว่าว่ายทางไหนดี สุดท้ายจมน้ำทั้งที่อยู่ห่างฝั่งแค่ไม่กี่เมตร แต่คนที่ขยับก่อน แม้จะว่ายมั่วๆไปบ้าง เขากลับรอด เพราะเขาเลือกทำแทนที่จะคิดวน ชีวิตจริงก็เหมือนกัน หลายคนพังไม่ใช่เพราะขาดโอกาส แต่เพราะมัวแต่รอให้ทุกอย่างพร้อม รอให้มีเงินก่อน รอให้มั่นใจก่อน รอให้ไม่กลัวก่อน สุดท้ายโอกาสก็ถูกคนอื่นคว้าไป ทั้งที่เราเห็นก่อนด้วยซ้ำ เพราะลึกๆแล้วสมองมนุษย์ถูกออกแบบให้หลีกเลี่ยงความไม่แน่นอน เรากลัวผิดพลาดมากกว่ากลัวพลาดโอกาส เราถูกสอนให้คิดรอบคอบ จนลืมไปว่าบางจังหวะของชีวิต ความเร็วสำคัญกว่าความถูกต้อง ตอนที่โลกยังเดิน เราอาจมีเวลาคิด แต่ตอนที่โลกวิ่ง คนที่ยังคิดอยู่จะถูกทิ้งไว้ข้างหลังทันที หลายคนรู้ตัวอีกที ก็อยู่ในจุดที่อยากเริ่มแต่ไม่มีอะไรให้เริ่มแล้ว เพื่อนที่เคยเริ่มพร้อมกันไปไกลแล้ว โอกาสที่เคยเห็นอยู่ตรงหน้ากลายเป็นของคนอื่น ชีวิตมันไม่ได้ลงโทษคนที่พลาด แต่มันลงโทษคนที่ไม่เริ่มสักที เหมือนรถไฟที่ออกจากชานชาลา มันไม่ได้โกรธคนที่มาสาย แต่มันก็ไม่รอใคร ถ้าวันนี้คุณอยู่ในจุดที่ยังลังเล จำไว้แค่อย่างเดียว เริ่มก่อน แม้ยังไม่พร้อม เพราะไม่มีใครพร้อมจริงในวันแรก ทุกคนเริ่มจากความกลัวเหมือนกัน แต่คนที่ขยับก่อนจะได้เรียนรู้ก่อน และนั่นแหละคือข้อได้เปรียบที่ไม่มีใครแย่งได้ เริ่มจากก้าวเล็กๆ ไม่ต้องใหญ่ ไม่ต้องสมบูรณ์ แค่ขยับก่อน ที่ความกลัวจะโตจนกลืนคุณหมด จำไว้ วิกฤตไม่ฆ่าคน แต่มันฆ่าคนที่นิ่งเกินไป โลกไม่รอคนที่ยังกลัวพลาด แต่จะเปิดทางให้คนที่กล้าทำตอนที่ทุกคนยังไม่แน่ใจ คนที่รอดไม่ใช่คนฉลาดที่สุด แต่คือคนที่กล้าขยับในตอนที่ยังไม่มีใครเริ่ม ข้อ 2 เมื่อโลกเปลี่ยนเร็ว อย่ามัวกลัวแต่ให้เปลี่ยนทัน โลกไม่ช้าลง มีแต่คุณที่ยังลังเลอยู่ที่เดิม ทุกครั้งที่คุณหยุดรอ โลกก็ขยับไปอีกก้าว ทุกครั้งที่คุณกลัวเริ่ม คนอื่นเริ่มแทนแล้ว ในวันที่เทคโนโลยีเปลี่ยนทุกเดือน ในวันที่สิ่งที่เคย มั่นคง กลับหายไปในพริบตา ความกลัวไม่ได้ช่วยให้คุณปลอดภัย มันแค่ทำให้คุณตกขบวนช้ากว่าคนอื่นเท่านั้น โลกตอนนี้เหมือนสนามแข่งรถ ไม่ได้วัดกันที่ใครมีรถแพงกว่า แต่วัดกันที่ใครกล้าเหยียบก่อน คุณอาจมีความรู้ มีความสามารถ แต่ถ้าคุณยังจอดอยู่ที่จุดสตาร์ท คนที่เพิ่งเรียนรู้ครึ่งเดียวของคุณก็อาจแซงไปแล้ว หลายคนพังไม่ใช่เพราะไม่เก่ง แต่เพราะกลัวเปลี่ยน กลัวเสียสิ่งที่คุ้นชิน กลัวเริ่มต้นใหม่ กลัวต้องทำสิ่งที่ไม่ถนัด แต่โลกไม่ถามเลยว่าคุณพร้อมไหม มันแค่เดินต่อไปเรื่อยๆ พร้อมลากคนที่ไม่ยอมปรับตัวทิ้งไว้ข้างหลัง เพราะในใจลึกๆของมนุษย์ เรารักความคุ้นเคยมากกว่าความถูกต้อง เราชอบอยู่ในสิ่งที่เคยชนะ มากกว่าก้าวไปสู่สิ่งที่อาจแพ้ นี่คือสิ่งที่เรียกว่า Comfort Illusion ภาพลวงตาของความปลอดภัย ที่ทำให้เรายืนอยู่ในที่เดิม ทั้งที่มันไม่ปลอดภัยอีกต่อไป เราคิดว่าอยู่เฉยๆก็ไม่เป็นไร แต่ในโลกที่หมุนเร็วแบบนี้ อยู่เฉยๆก็คือถอยหลังแล้วโดยไม่รู้ตัว หลายคนเสียโอกาสใหญ่ เพราะมัวแต่กลัวก้าวแรก กลัวเปลี่ยนงานที่ไม่ชอบ กลัวเรียนสิ่งใหม่ที่ไม่ถนัด กลัวเทคโนโลยีจะมาแทนที่ แต่สุดท้าย สิ่งที่น่ากลัวกว่าการเปลี่ยนแปลง คือไม่เปลี่ยนแปลงในโลกที่ทุกอย่างเปลี่ยนหมดแล้ว และพอรู้ตัวอีกที สิ่งที่เคยเป็นจุดแข็ง กลายเป็นจุดอ่อน สิ่งที่เคยเป็นทางรอด กลายเป็นทางตัน อย่ารอให้พร้อม เพราะคุณจะไม่มีวันพร้อมเต็มร้อย แต่ให้พร้อมที่จะลอง เริ่มจากสิ่งเล็กๆ เรียนรู้อะไรใหม่วันละนิด ลองใช้เครื่องมือใหม่ๆ คุยกับคนที่คิดต่าง เปิดรับความไม่สบายใจเล็กน้อย เพื่อขยับเข้าใกล้สิ่งใหม่ เพราะการเปลี่ยนทันไม่ได้หมายถึงต้องรู้ทุกอย่าง แต่มันหมายถึงกล้าขยับในจังหวะที่คนอื่นยังกลัว โลกวันนี้ไม่รอคนที่ช้า มันรอแค่คนที่กล้า คนที่กล้าลองก่อน แม้จะยังไม่รู้ผล คนที่กล้าเปลี่ยนก่อน แม้จะยังไม่แน่ใจ เพราะในสนามของการเปลี่ยนแปลง คนชนะไม่ได้ชนะเพราะพร้อมกว่า แต่ชนะเพราะเปลี่ยนทันกว่า ทุกการเปลี่ยนแปลงคือสนามใหม่ และสนามนี้มีที่ยืนให้แค่คนที่กล้าเริ่มต้นก่อนใคร ข้อ 3 เงินไม่ได้หายไปไหน มันแค่ย้ายมือ เงินไม่เคยหายไปจากโลกนี้ มันแค่ย้ายมือ จากคนที่กลัวไปอยู่ในมือของคนที่กล้าลงมือในตอนที่คนอื่นถอย ทุกวิกฤตไม่ได้สร้างคนจนใหม่ แต่มันสร้างเศรษฐีหน้าใหม่ คนที่มองเห็นในสิ่งที่คนอื่นกลัวจะมอง วิกฤตเปรียบเหมือนพายุ คนส่วนใหญ่รีบหาที่หลบ แต่บางคนกลับสร้างกังหันลม ในขณะที่คนส่วนใหญ่เก็บเงินไว้ในกระเป๋า คนอีกกลุ่มหนึ่งกำลังใช้ช่วงนี้ สร้างสินทรัพย์ ซื้อโอกาส ลงมือในจังหวะที่ตลาดเงียบที่สุด คนกลัวจะเก็บ แต่คนกล้าจะขยับ เพราะพวกเขารู้ว่าสิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่วิกฤต แต่คือการไม่ทำอะไรเลย ตอนที่ทุกอย่างกำลังถูกรีเซ็ตใหม่ทั้งระบบ คุณลองมองไปรอบตัวสิ ทุกครั้งที่เศรษฐกิจตก คนบางกลุ่มกลับโต ทุกครั้งที่ราคาทรัพย์สินร่วง มีคนบางคนซื้อเพิ่ม ทุกครั้งที่คนส่วนใหญ่พูดว่า อย่าลงทุนตอนนี้เลย เสี่ยงเกินไป คือจังหวะเดียวกันที่คนรวยเงียบๆกำลังลงมือ เพราะเขารู้ว่าตอนทุกคนกลัวคือเวลาที่ราคายังไม่แพง และตอนทุกคนกล้ามักเป็นช่วงที่ทุกอย่างเริ่มสายไปแล้ว เพราะธรรมชาติของสมองมนุษย์ถูกออกแบบให้ปกป้องตัวเองจากความเสี่ยง เรากลัวเสียมากกว่ากลัวพลาด นี่คือสิ่งที่เรียกว่า loss aversion เราจะยอมอยู่เฉยๆ เพื่อไม่ให้ขาดทุน แม้รู้ดีว่าสิ่งนั้นอาจทำให้เราไม่โตเลยทั้งชีวิต ความจริงคือ คนที่ไม่กล้าแพ้ไม่มีวันชนะในสนามของการเงิน และเมื่อเวลาผ่านไป คนที่เก็บไว้ในธนาคารกลับเห็นมูลค่าเงินหายไปเฉยๆ คนที่รอให้เศรษฐกิจดีขึ้นก่อน กลับไม่ได้เริ่มสักที แต่คนที่เริ่มตอนที่ทุกคนถอย กลับมีต้นทุนต่ำกว่า มีเวลาเรียนรู้ก่อน และพร้อมก่อนเสมอ สุดท้าย เกมของเงินไม่ได้เล่นด้วยความมั่นใจ แต่มันเล่นด้วยความเข้าใจและจังหวะ อย่าใช้ความกลัวในการตัดสินใจเรื่องเงิน ให้ใช้เหตุผลและข้อมูล ถ้าคุณไม่พร้อมเสี่ยงใหญ่ ให้เสี่ยงเล็กแต่เริ่มเร็ว ถ้ายังไม่พร้อมลงทุนจริง ให้ลงทุนในความรู้ของตัวเองก่อน ถ้าไม่มีเงินมาก ให้ใช้ไอเดียแทนทุน คนที่เริ่มตอนที่ตลาดดีจะได้ส่วนแบ่ง แต่คนที่เริ่มตอนตลาดแย่ได้โอกาสทั้งระบบ เงินไม่ได้หายไปไหน มันแค่ไหลจากคนที่กลัวไปสู่คนที่กล้าทำในวันที่ไม่มีใครกล้า อย่ากลัววิกฤต กลัวแค่การนิ่งเฉยในวันที่โลกกำลังรีเซ็ต เพราะสุดท้าย คนที่รวยขึ้นในทุกยุคไม่ใช่คนที่มีทุนมากที่สุด แต่คือคนที่กล้าใช้ความกลัวให้กลายเป็นพลังในการลงมือ ข้อ 4 โอกาสใหญ่มักซ่อนอยู่ในเสียงบ่นของคนส่วนใหญ่ ทุกครั้งที่คุณได้ยินคนพูดว่า ช่วงนี้ขายของไม่ดีเลย เศรษฐกิจแย่สุดๆ ทำอะไรก็ไม่รอด จงฟังให้ลึกกว่าคำบ่น เพราะเบื้องหลังเสียงบ่นของคนส่วนใหญ่ มักซ่อนอยู่โอกาสใหญ่ของคนส่วนน้อย เสียงบ่นของคนอื่น คือสัญญาณเตือนของตลาดใหม่ ที่กำลังรอให้ใครบางคนมองเห็นก่อนลงมือก่อน ในทุกยุคทุกวิกฤต เวลาคนส่วนใหญ่กำลังบ่นว่าทำไมโลกมันแย่ คือจังหวะเดียวกันที่คนกลุ่มเล็กกำลังรวยขึ้นแบบเงียบๆ ลองนึกภาพ ตลาดที่คนบอกว่าตายแล้ว มักจะมีซอกเล็กๆ ที่ยังมีชีวิตอยู่เสมอ ธุรกิจที่คนบอกว่าหมดยุค มักจะมีคนหนึ่งคนที่เปลี่ยนมุมคิดเล็กน้อย แล้วปังจนคนอื่นตามไม่ทัน เพราะในขณะที่คนส่วนใหญ่ใช้เวลาโทษปัญหา คนส่วนน้อยใช้เวลาแก้ปัญหานั้นให้คนอื่น และนั่นแหละคือจุดที่เงินไหลไป เพราะมนุษย์ส่วนใหญ่ถูกโปรแกรมให้หนีความเสี่ยง สมองเราถูกฝึกให้หาความปลอดภัย ไม่ใช่หาทางเติบโต พอเจอปัญหาเรามักจะหาคนบ่นด้วยกัน เพราะมันทำให้รู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียว แต่ในความสบายใจแบบนั้น เรากำลังหลับตาไม่เห็นโอกาสใหม่ที่โผล่มาแทนที่สิ่งเก่า นี่คือจิตวิทยาที่เรียกว่า Social Echo ยิ่งคนรอบตัวบ่นมากเท่าไหร่ เราจะยิ่งเชื่อว่ามันแย่จริง จนลืมไปว่าในวันที่ทุกคนคิดเหมือนกันเกินไป คือวันที่โอกาสใหญ่สุดกำลังเกิด ผลลัพธ์ของคนที่ฟังแต่เสียงบ่นคือชีวิตที่วนอยู่ในวงกลมเดิม เพราะเขาใช้พลังทั้งหมดไปกับการพูดถึงสิ่งที่ทำไม่ได้ แทนที่จะลองหาทางหนึ่งที่ยังพอทำได้ หลายธุรกิจล่ม เพราะเจ้าของเชื่อเสียงคนมากกว่าเสียงข้างใน หลายคนหยุด เพราะคนรอบข้างบอกว่ามันไม่ work ทั้งที่ความจริงคือมันยังไม่มีใครลองให้สุดด้วยซ้ำ ครั้งต่อไปที่คุณได้ยินใครพูดว่า ช่วงนี้แย่ อย่าพยักหน้าตาม ให้ตั้งคำถามว่า แย่ตรงไหน แล้วตรงไหนที่ยังไม่มีใครแก้ เพราะทุกคำบ่นในโลกนี้คือโจทย์ธุรกิจที่รอให้คนมองเห็นก่อนใคร คนบ่นว่าอาหารแพง มีช่องให้คนทำอาหารดี แต่ราคาย่อมเยา คนบ่นว่า AI แย่งงาน มีช่องให้คนสร้างเครื่องมือช่วยคนใช้ AI เป็น คนบ่นว่าชีวิตยุ่งเกินไป มีช่องให้คนสร้างบริการที่ช่วยให้ชีวิตง่ายขึ้น โอกาสไม่ได้หายไปจากโลกนี้ มันแค่ซ่อนอยู่ในสิ่งที่คนไม่อยากแตะเท่านั้นเอง จำไว้ เสียงบ่นของคนส่วนใหญ่ คือแผนที่ของโอกาสที่ยังไม่มีใครขุด เวลาคนอื่นบ่นว่ามันยาก คือเวลาที่คุณต้องถามตัวเองว่า งั้นใครจะเป็นคนทำมันให้ง่าย เพราะในโลกนี้เงินไม่ไหลไปหาคนที่บ่นเก่ง แต่มันไหลไปหาคนที่มองเห็นโอกาสในสิ่งที่คนอื่นบ่น ข้อ 5 คนที่มองเห็นก่อนไม่ใช่เพราะโชค แต่เพราะเขาไม่มองเหมือนคนอื่น คนที่มองเห็นก่อนไม่ใช่คนที่โชคดี แต่คือคนที่กล้ามองต่าง ในขณะที่คนส่วนใหญ่เห็นปัญหา เขาเห็นช่องว่าง วิกฤตเดียวกันบางคนหนี แต่บางคนเริ่มธุรกิจใหม่จากมัน เพราะเขาเข้าใจว่า สิ่งที่ทำให้คนหนึ่งพัง คือสิ่งเดียวกันที่ทำให้อีกคนหนึ่งปัง ขึ้นอยู่กับว่าเรามองเห็นอะไรในมัน ลองจินตนาการดูสิครับ สองคนยืนอยู่ตรงทะเลทรายเดียวกัน คนหนึ่งเห็นแต่ความว่างเปล่า อีกคนเห็นพื้นที่สำหรับสร้างเมืองใหม่ โลกไม่ได้เลือกคนเก่งที่สุด แต่มันให้รางวัลกับคนที่มองมุมที่คนอื่นไม่เคยหันไปมอง ทุกสิ่งรอบตัวที่เราคุ้นเคย เริ่มต้นจากใครบางคนที่ไม่เชื่อในสิ่งที่คนอื่นเชื่อ ในวันที่ทุกคนบอกว่าเป็นไปไม่ได้ เขากลับถามว่า แล้วถ้ามันเป็นไปได้ล่ะ เพราะสมองของคนเราถูกโปรแกรมให้มองเหมือนฝูง เราถูกฝึกให้คิดเหมือนคนอื่น เพื่อจะได้ไม่โดดเดี่ยว แต่ในโลกของความสำเร็จ คนที่รอดไม่ใช่คนที่ตามฝูง แต่คือคนที่กล้าแยกฝูงออกมาก่อน นี่คือสิ่งที่เรียกว่า contrarian mindset แนวคิดของคนที่กล้าคิดต่าง ไม่ใช่เพื่อต่อต้าน แต่เพราะเขาเห็นโอกาสในทิศที่คนส่วนใหญ่ยังไม่ทันหันไป คนทั่วไปมองว่าโลกมันปิด แต่คนมองต่างจะเห็นประตูที่ยังไม่มีใครเปิด หลายคนพลาดโอกาสใหญ่ ไม่ใช่เพราะไม่มีตา แต่เพราะเขาไม่กล้ามองต่างจากฝูง เขารู้สึกปลอดภัยเวลาอยู่ในความเห็นของคนส่วนมาก แต่ลืมไปว่าความเห็นส่วนมากไม่เคยสร้างคนที่ประสบความสำเร็จเลย เริ่มฝึกมองต่างด้วยการถามตัวเองเสมอว่า คนส่วนใหญ่คิดแบบไหน แล้วถ้าฉันคิดตรงข้ามล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น เวลาเห็นปัญหาให้ถามว่า ในนี้มีช่องว่างอะไรที่ยังไม่มีใครแก้ เวลาเห็นคนบ่นให้ถามว่า ถ้าเราทำสิ่งที่ตรงข้ามกับสิ่งที่เขาบ่นจะเกิดอะไรขึ้น เพราะทุกความเปลี่ยนแปลงยิ่งใหญ่ในโลก เริ่มต้นจากใครบางคนที่กล้าคิดไม่เหมือนเดิม จำไว้ โชคไม่ได้สร้างคนที่มองเห็นก่อน มุมมองต่างหากที่ทำให้เขามองเห็นก่อนคนอื่น ในวันที่ทุกคนมองเห็นกำแพง คุณต้องมองให้เห็นประตู ในวันที่ทุกคนมองเห็นจุดจบ คุณต้องมองให้เห็นจุดเริ่มต้นใหม่ เพราะสุดท้าย โลกไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่เห็นตามคนอื่น แต่มันให้รางวัลกับคนที่กล้ามองในมุมที่ไม่มีใครกล้ามอง ข้อ 6 อย่ารอให้พร้อม เพราะตอนคนพร้อมหมดแล้ว สนามมันเต็ม อย่ารอให้พร้อม เพราะวันที่คุณคิดว่าพร้อมที่สุด คือวันที่สนามมันเต็มไปหมดแล้ว ผู้ชนะไม่เคยเริ่มตอนทุกอย่างพร้อม เขาเริ่มตอนใจพร้อมจะลุย แม้มือยังสั่น แม้ทางยังไม่ชัด แต่เขารู้ว่าเริ่มตอนนี้ยังมีที่ให้ยืน ชีวิตก็เหมือนสนามแข่งครับ คนส่วนใหญ่ใช้เวลาทั้งชีวิตเตรียมตัว ตรวจรถ วางแผน เสริมเครื่อง แต่สุดท้ายไม่เคยออกสตาร์ทเลย เพราะเขารอให้แน่ใจว่าทุกอย่างพร้อม แต่ข่าวร้ายคือ ในโลกจริงมันไม่มีวันนั้น คุณจะไม่มีวันพร้อม100%ไม่มีทางรู้ล่วงหน้าว่าอะไรจะเกิดขึ้น และยิ่งรอนานเท่าไหร่ ความกลัวยิ่งโต ความมั่นใจยิ่งหด จนสุดท้ายคุณไม่ได้พลาดเพราะแพ้ แต่พลาดเพราะไม่เริ่ม เพราะในใจของเราทุกคนมีภาพลวงตาของความพร้อม เราคิดว่าเราจะลงมือได้เมื่อเรามั่นใจพอ แต่ความมั่นใจไม่ได้มาจากการคิด มันเกิดจากการทำ สมองมนุษย์ชอบความปลอดภัย มันพยายามเลี่ยงสิ่งที่ยังไม่รู้ แต่คนที่สำเร็จเข้าใจตรงกันข้าม เขารู้ว่าความไม่รู้คือสนามซ้อมของคนกล้า และทุกครั้งที่เขาเดินเข้าไปในความไม่พร้อม เขาจะเติบโตขึ้นจากตรงนั้น หลายคนเสียเวลาชีวิตไปกับการรอ รอเงินพอ รอความรู้พอ รอแรงบันดาลใจ แต่สุดท้ายพอถึงวันที่คิดว่าพร้อม โอกาสที่เคยอยู่ตรงหน้ามันไม่รอแล้ว โลกนี้ไม่ให้รางวัลกับคนที่คิดจะเริ่ม แต่มันให้รางวัลกับคนที่เริ่มแล้วคิดต่อ คุณลองคิดดูสิ ตอนที่คุณมัวแต่กลัวทำผิด มีใครอีกหลายคนที่ลงมือไปแล้ว และกำลังเรียนรู้จากความผิดพลาดจริง ๆ ในขณะที่คุณยังอยู่ในจินตนาการของความสมบูรณ์แบบ อย่ารอให้พร้อม แต่ให้เริ่มจากที่มี เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ที่อยู่ตรงหน้า เริ่มจากขั้นตอนที่คุณพอจะทำได้ ไม่ต้องครบ แค่ขยับก่อน เพราะความพร้อมไม่ได้มาจากการวางแผน แต่มาจากการลงมือซ้ำ คนที่วิ่งเร็วไม่ได้เพราะเขาพร้อมกว่า แต่เพราะเขาออกตัวก่อน คนที่มั่นใจไม่ได้เกิดมาเก่งกว่า แต่เพราะเขาผ่านความไม่พร้อมมาเยอะกว่า อย่ารอให้พร้อมแล้วค่อยเริ่ม เพราะตอนนั้นสนามมันเต็มแล้ว ถ้าคุณรอความมั่นใจจากผลลัพธ์ คุณจะไม่มีวันได้เริ่มอะไรใหม่เลย จำไว้ ผู้ชนะทุกคนเริ่มจากจุดที่เขากลัว แต่เขาเลือกเดินต่อทั้งที่ยังไม่แน่ใจ เพราะสิ่งที่สำคัญกว่าความพร้อม คือความกล้าที่จะเริ่ม แม้จะยังไม่พร้อมเลยสักนิด ข้อ 7 ทุกจังหวะตกต่ำคือเวลาที่ต้นไม้ใหม่เริ่มงอก ทุกจังหวะตกต่ำของชีวิต ไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือดินที่กำลังจะงอกสิ่งใหม่ขึ้นมา อย่าเสียเวลาบ่นฟ้า เพราะฟ้าไม่เคยฟัง แต่ดินน่ะพร้อมรับเมล็ดทุกเมล็ด ถ้าคุณกล้าขุดลงไปและเริ่มปลูก ในวันที่ชีวิตดูแย่สุดๆ นั่นแหละคือเวลาที่โอกาสใหม่กำลังเริ่มเติบโต เงียบๆใต้พื้นดินที่คุณยังไม่ทันสังเกต ชีวิตก็เหมือนฤดูกาล ไม่มีต้นไม้ต้นไหนจะออกผลทุกเดือน บางช่วงต้องเจอฝน เจอลม เจอหนาว บางช่วงต้องยืนเฉาอยู่ในดินที่เย็นเฉียบ แต่ในจังหวะที่ดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น นั่นแหละ รากกำลังแตก เมล็ดกำลังงอก และโอกาสใหม่กำลังค่อยๆเติบโต ปัญหาคือ คนส่วนใหญ่มัวแต่บ่นฟ้าว่าทำไมฝนไม่หยุด แทนที่จะขุดดินเพื่อปลูกสิ่งใหม่ให้ชีวิตตัวเอง คุณเคยไหม ตกงานแล้วใช้เวลาไปกับโทษโชค แทนที่จะใช้เวลานั้นฝึกสิ่งใหม่ หรือเจอความสัมพันธ์พังแล้วมัวแต่ถามว่าทำไมฉันต้องเจอแบบนี้ แทนที่จะถามว่าสิ่งนี้กำลังสอนอะไรฉันอยู่ เพราะตอนเราบ่นฟ้าเราไม่เห็นดิน แต่ตอนเราก้มลงปลูก เราเห็นโอกาส มนุษย์เรามีสัญชาตญาณต่อต้านความเจ็บปวด เรามักหนีจากความทุกข์แทนที่จะเข้าใจมัน เราคิดว่าการตกต่ำคือสิ่งผิดปกติ แต่ความจริงคือชีวิตต้องมีช่วงตก เพื่อสร้างแรงดีดให้สูงขึ้น จิตใจเราจะเติบโตได้ก็ต่อเมื่อมันผ่านแรงกด เหมือนเมล็ดที่ต้องถูกฝังในดินมืด ก่อนจะผลักดันตัวเองขึ้นมาสู่แสง นี่คือกลไกของชีวิต ไม่มีการเติบโตใดเกิดจากความสบาย คนที่มัวแต่บ่นว่าทำไมชีวิตฉันถึงแย่ จะไม่เห็นเลยว่าสิ่งที่เขาเรียกว่าแย่ คือช่วงเวลาที่ชีวิตกำลังปั้นเขาให้แข็งแรงขึ้น หลายคนพลาด เพราะรีบถอนเมล็ดตอนมันยังไม่ทันงอก เขาไม่รู้ว่าบางครั้งสิ่งที่เราคิดว่าตายแล้ว แค่กำลังเติบโตในที่ที่เรายังมองไม่เห็น ชีวิตไม่ได้ต้องการให้คุณชนะตลอดเวลา แต่มันอยากให้คุณเข้าใจจังหวะ ว่าตกต่ำไม่ใช่ลงเหว แต่มันคือรากฐานของการเติบโตครั้งใหม่ ถ้าตอนนี้คุณอยู่ในช่วงที่รู้สึกต่ำสุด อย่าหนีมัน อยู่กับมัน แล้วใช้มัน ใช้ความเจ็บปวดเป็นปุ๋ย ใช้ความเงียบเป็นเวลาปลูกไอเดีย ใช้ความล้มเหลวเป็นสนามฝึกความแกร่ง อย่าเปรียบเทียบชีวิตกับใคร เพราะต้นไม้แต่ละต้นมีฤดูงอกของตัวเอง คุณอาจยังไม่ออกผล แต่นั่นไม่ได้แปลว่าคุณไม่เติบโต ทุกจังหวะตกต่ำไม่ได้มาเพื่อทำลายคุณ แต่มาเพื่อปลูกคุณใหม่ให้ใหญ่กว่าเดิม อย่าเอาเวลาไปบ่นฟ้า เพราะฟ้าเปลี่ยนไม่ได้ แต่ดินเปลี่ยนได้ถ้าคุณลงมือขุด จำไว้ ต้นไม้ทุกต้นงอกจากความมืด แต่โตเพราะมันไม่ยอมอยู่ที่เดิม ชีวิตคุณก็เหมือนกัน อย่ากลัวช่วงตกต่ำ เพราะนั่นแหละคือจังหวะที่รากใหม่กำลังเกิด และถ้าคุณอยากเติมพลังความคิด อยากมีแรงใจเดินต่อ ผมขอชวนคุณไปฟังตอนอื่น ๆ ในช่องราชันแห่งความคิด ที่เรายังมีอีกหลายเรื่องราว ทั้งวิธีคิดของคนสำเร็จ กลยุทธ์การเงิน และแรงบันดาลใจชีวิต ที่จะช่วยให้คุณเปลี่ยนจากวันนี้ไปสู่อนาคตที่ดีกว่า ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบตอนครับ แล้วพบกันใหม่ในพอดแคสต์ครั้งต่อไป สวัสดีครับ